มาดูนาฬิกาแขวนผนัง ของ SEIKO อีกเรือนหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สภาพใหม่มากเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับ เวลาครบชั่วโมง เขาจะมีเสียงดนตรี นะครับ ไอตัววงกลมมันก็จะหมุน ไอตัวข้างล่างเขาก็จะหยุดนะครับ ด้านข้างเป็นขอบลายไม้นะครับ ด้านข้างเป็นขอบลาย อ่า มันเป็นพลาสติก เป็นพลาสติกนะครับ ทำเป็นลายไม้นะครับ ครับ พอเสียงเพลงหยุดปุ๊บ ตัวข้างล่างเขาก็จะหมุน นะครับ จะมีเสียงดนตรีทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ สภาพสวยดี น่ารักด้วยครับ